การันตีได้คือแอดก็เป็นผู้การันตีเลยเนาะค่ะก็คือลองจับมึงเนาะค่ะ
เพิ่นที่เคยเห็นบ่
ค่ะมาเมืองว่าปูสิจับคู่ให้ตัวใดค่ะ
งอนมาหันก็ว่า ย่างที่ไรบนจะมาสองตัว
ต้องมาสองตัวในตัวที่ปู
ค่ะ
แม่นเออคือวงไว้นี่
วงไว้เนาะครับเนาะมันกับมา
คือ คือเฮานางเบิ่งมันมีเบิดแล้วทั้งสามตัวนี่ถ้าบนล่างนี่มันจะไม่เบิดได้เอาแต่ตัว
ครับ อืม
ที่เห็นเอามาเข้ากันได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก่อนงวดที่แล้วนะคือสามหกแปด
ครับ
สามหกแปดเนาะค่ะ
จะมาสุโต
มา
ถ้าวิ่งนะ
อืม
สุดโต
ถ้าวิ่งได้
สามกับมาแต่สามไปมาล่างเนาะครับปูเนาะ
คือส่วนนี้เขาเห็นสอง
มาล่าง
ครับ
ตัวนี่
ค่ะ
จะมาสองตัวถ้าวิ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
มันประกอบกับตัวเออ
ก็เห็นเห็นหกกับสามเนาะค่ะกับ
แม่น
ครับ
มาอยู่
คือพอยับเอานี่
เนี่ยค่ะตอนนั้นกับปูกับจับให้ตัวนี้เนาะค่ะ มันกับ
อืม
คืออันแปดกับหกมันเป็นเดินบนมันน่ะ
ค่ะ
อืมทางเดินก็บน ถ้าแปดบ่มาบนล่างเนี่ย คือสูตรนี้ผิดผิดทันที
อืม
ยังบอกอยู่ว่าว่าผิดอยากจะบ่มา
พิษ แต่กับมาเนาะ
คือคือตัวนี้เฮาเฮาเพียไว้เฮาหันบ่ลง
ค่ะ
ครับบาน
นี่วันนี้เดี๋ยววันนี้
บานนี้สูตรที่สองตัวที่เอาไปจับนี่ปูก็เลยเอามาทั้งสามตัวเลยนะครับ เพราะว่าสองกับสามมันแห้งซ้ำกัน
มีมีมาเพิ่มเออ แม่นซ้ำกัน
ครับ
อืม
คือคือซ้ำกันล่ะเอาตัวกันกันไว้คือมันก็บ่หลาย
ครับ
มันลงมันเป็นเรือของคูณ
ครับ
นี่แค่นี้
บนเจ็ดกับแปด
แม่น
บนเจ็ดกับแปดนะคะล่างเก้ากับศูนย์เนาะค่ะ เพื่อจะบ่ให้พลาดว่าตัวใดตัวหนึ่งหลุด
ฝันดีบ่ปู
อืม
ฝันบ่ได้นั่นดอกอืมพอฝันกับคำนวณมันบ่ใครนั่นกันปานใดมัน
ครับ
มันบอก
สู่คำนวณมาได้นะปูแม่นบ่
มันก็เทิงคำนวณเทิงนั่งเด้อืม
ครับ อ๋อทั้งคำนวณทั้งนางน้ำมันบ่
แม่นทั้งนั่งเบิ่งพร้อมเด้อืม
แมนค่ะคำนวณพร้อมแล้วก็นั่งเบิ่ง
ครับ
นั่งเบิ่งพร้อมอืม
พร้อมแม่นพระอาจารย์เว้าถึก
อืมแต่ตัวนี้เขาบ่เขานั่นก็พ่ออันนั่นอยู่
ค่ะ
แต่ในเนี่ยคือสูตรสูตรแต่ละสูตรนี้
ครับ
มันมันบ่ใครหลุดอย่างที่ไรก็มีสูตรละโตอยู่มานะแต่วิ่งนะ
ครับ
ไปมามือนั่นเนาะอาจารย์ได้เอาตัวเลข ไปไปลองเสียงมึงเนาะค่ะ จะมีศูนย์มีหามีแปดเนาะค่ะปันว่าถึงยิ่งแม่ปู
ศูนย์ห้าแปด
จ้ะ
ส่วนนี้มันก็ถือถูกต้องนะถูกถูกแล้ว
ค่ะฝันว่าถึงยิ่งแต่เขากลางท้องเต็มๆเลย
อืม นี่ละเต็มเต็มแล้ว
ห้าแปดมันบ่ครับที่ที่ไม่คู่ไปเชียง
เนาะค่ะ แมนศูนย์ห้าแปด
มันก็
แมนค่ะ
อืมมันก็
เอ่องวดที่แล้วแม่ครู่เอาอันเอาอันนี้เนาะค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ FC ที่เปิดไปเปิดมา นี่ค่ะ พระอาจารย์ให้แม่ครู่เอาไปเสี่ยงเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้เอาหกหนึ่งไปเฮ็ดบุญ แม่ครู่ตีที่ว่าหกหนึ่งสีบ่มาเนาะค่ะก็ซึ่งกับบ่มาอีหลีเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้พระอาจารย์ให้แม่ครู่เอาศูนย์ห้าแปดไป
โหว่า
เอ่อ
แปดครับ ตัวนี้สิอยู่บนครับ
ตอนนั้นรัดพ่อไปเพิ่นมาหาบด
ค่ะ
แล้วก็สูตรที่สองเนี่ยซิมีห้ากับสามแล้วก็สองอีกตัวหนึ่งครับ
ตอนนั้นเนาะ
ซึ่งสามกับสองเนี่ย ความแห้งของตัวเลขมันสิซ้ำๆกัน
ซ้ำกัน
ครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่สองสิมีห้ามีสามมีสองนะครับ
คือหานี่นั่นรถนี่หาไว้แล้วนี่ คือมันผ่านแล้วตัวนี้
อ๋อหานี่คือผ่านแน่นอนบ่ปู
แม่นอันนี้สองกับสามนี่คือ อยากกันซ้ำๆกันนะ
อ๋อเอาโอเคครับ
คือมาหันไหน นี่มาหันน่ะสามเฮาว่าผ่านแล้วแต่เจ็ดกับแปดมันเฮาคำนวณเบิ่งมันซ้นกันหลายสูตร
ครับ
มันซ้นกัน
ครับอืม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 
เออเฮาก็เลยเรียกเอาตัวใดตัวหนึ่งนี่บอกอยู่หั่นน่ะ
ครับอืม
ค่ะ
อืม
คือถ้าเจ็ดมานี่มันก็สิบ่ได้แปด
ครับครับ
อืม
ถ้าถ้าประกอบสองคู่คือได้หกเจ็ดหกแปดมัน
ครับอืม
อืม
อืม
ครับ
อันนี้มันก็แค่นี้แหละ
ครับ โอเคบันนี้สูตรที่สามก็สิมีเก้ากับศูนย์ครับ
นั่น
ซึ่งก็เอาไปจับใส่กับหากับสามกับสองเก้ากับศูนย์นี่คือสีมาทางล่างครับผม ครับเพราะฉะนั้นของเลขล่างปูก็ได้ให้วิ่งเก้ากับหาครับ ผมเด่นไปที่ตัวหานะครับ
นี่มัน
จับคู่ที่จับให้ก็มีเก้าหาศูนย์หาเก้าสองนะครับ
บนมันมา มาหลายปวด
แล้วก็หนึ่งหาศูนย์สองแล้วก็เก้าสามครับ ตัวที่เน้นของปูก็คือศูนย์หาตัวเก้าสามนี่เป็นตัวร่องมันบ่ครับ ปูขีดเส้นใต้สีแดง
ฉีดไปชื่อละ
โอเคไปซื้อๆ
แม่น
<laughs> เพื่อผู้ใดมักครับ
ค่ะ
มัน
ครับ
พิจารณาเอาเด้อค่ะ
ครับพิจารณาเอาครับ ส่วนตัวบนเนี่ย ปูจับสามตัวให้มีศูนย์หาเจ็ดศูนย์หาแปดสองหาเจ็ดสองหาแปด
แต่เก่าอันขีดเส้นใต้บ่วงน่ะเด้อค่ะออก
ครับ แล้วก็วงไปที่ศูนย์หาแปดเนาะเลขสามตัวครับ
ก็มีสิทธิ์ได้คือตัวละงานเพราะเขาเต็มสูตร
ครับ อืมแล้วก็เลขสองตัวมีสามเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดห้าเจ็ดห้าแปดครับ ตัวเน้นตัวเด่นคือห้าเจ็ดกับห้าแปดครับ
แล้วถ้าเรียนแนวที่บอกได้เดี๋ยวเบิ้งอันนี้ข้างเกิดอันนี้ล่างแล้วสองตัวสองตัวหน้าจะเป็นล่างสามกับสี่เออ
ค่ะ
มาสามศูนย์
จ้ะ
หกกับเจ็ดมาห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หกกับเจ็ดมาศูนย์เจ็ดมันศูนย์กับหนึ่ง
จ้ะ
อืมเข้าตารางได้นะมาศูนย์สามวันนี้ห้ากับหก
มาสาม ห้ากับหก
อืม
ทั้งเดือดล่าง
ครับ
ทางเดินล่าง
นั่นแหละมันก็เลยมัน มันตัวนี้นี่อืมทั้งเดือดล่าง
ห้ากับหก
แมนมีสองตัวมาได้ตัวหนึ่ง
อืม มาได้ตัวเดียว
แมนห้ากับหก
ห้ากับหกมาได้ตัวเดียวสี่ตัดทิ้งนะครู
แมน เวลาบ่หอดบ่หอดสิ
ครับสี่บหอด
เออ
หอด
บ่หอดยังรถกะมาหกนี่แหละตามรถนะตาสมางมันเป็นรถยากอยู่
อืม แม่นแม่น
เดี๋ยวนี่นี่นี่เบื้องตัวนี้บันของมันมั่นใจอะ
จ้ะ
เบื้องตัวทั้งไก่ล่างอะได้นี่ทั้งไก่สองตัวล่างนี่
จ้ะ ยักยักนี่ละติปู
บอนี่นี่
ค่ะ
ห้ากับหนึ่งนี่ออกออกห้าเจ็ด
ค่ะ อืม
แล้วก็ศูนย์เจ็ดนี่มาหันน่ะ
อืม
สามศูนย์ศูนย์สาม
อืม
แล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดอยู่ในนี่เบิดดินี่เรียกนะ
ค่ะ
มันเข้าเบิดเลยนะเห็นบ้างมาก่อนนะ
อืม ค่ะ
มีทั้งสามศูนย์มีทั้งหกเจ็ดนี่
อืม
นี่แต่งวดนี้มันมีเหลือเลขอยู่สองตัว
โอ้ศูนย์กับห้า
โอ้ศูนย์กับห้า
มันสิได้ไง อืมถ้าผู้ใดนั่นผู้ใดมีหมองซื้อก็ไปเบิ่งเอา
เออ จัดเอาเด้อค่ะ
คืองามแต่ศูนย์
นี่
เออ
ห้านี่ปู
มัน
ไอ้
มันอันโอกาสยากดิ
ปูได้ลอตเตอรี่หลายเด้อปูนี่
อ่า อันละดีแล้วอืม
ดีแล้วนะ
ปูได้หลายบ่ค่ะลอตเตอรี่
บ่ละอ่านี่ละเพราะว่า
พ่อหอมปากหอมคอเนาะปูเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าทางเดินมันน่ะนี่เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่ห้าเจ็ดเอออันนี้ก็ศูนย์เจ็ด
อืม
อันนี้ก็สามศูนย์ครับเจ็ดหกหกเจ็ดเห็นปะมีแค่นี้เขาวัดสตัวแต่ว่านี่เหลือเรียกอยู่สองตัว
ค่ะ อืม
อืม
พอเขาที่อาจศูนย์อาจจะมาเป็นหลักร้อยได้คือศูนย์ห้าเจ็ดห้าห้าแปดเป็นได้เลยนี่
โอ้
อืม
อืม
อาจจะมาทั้งสองตัวล่างหรือกับสามตัวบน
ค่ะ ตามตัว
แมน
แต่อย่ามาเบิดกันสี่เด้อปู
มาศูนย์ศูนย์บ่ศูนย์ศูนย์ห้า
โอ้ยแมนอย่ามาจังสี่เด้อ
เจ็ด
ครับ
อย่าไปหาศูนย์ศูนย์
เป็นเป็นได้ที่เพราะว่ามัน
ศูนย์ศูนย์หาใครในปู่
บ่
มัน
หาศูนย์ศูนย์ใครอยู่เด้
มันก็อาอาจจะเป็นศูนย์ห้าศูนย์
เอ้ย ศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
แม่น
เออ
อืม
ศูนย์ศูนย์ห้าหรือหาอันห้าศูนย์ห้านี่โอ้ศูนย์ห้าศูนย์นี่
อ่า
เออเออแม่แม่นหวยหามเนาะ
อืมมันจะหาไม่ก็ทีไร
ค่ะ
หามหาม
แม่นเพราะว่ามันมันหลายแล้ว
ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นปู
เป็นไปได้นะปูคนก็ว่าเป็นไปได้
เป็นได้นั่นแหละเป็นไปได้ เพราะว่ามันนั่นทางทางเดินมันมีนะทางทาง
ว่าแน่น่ะ
ค่ะ
เดินเลขแล้วก็ทางเดินที่อันสายเนี่ยมันมีมีอันที่ชนกันมีแปดแปดห้าเก้าแปดห้าเก้านี่เป็นเขาเจ้าไปวิ่งไว้มาเนี่ยทางเดินเขาที่เขาเว่าฟังเห็นปะศูนย์สามหกเจ็ดทางเดินมาน่ะ มันออก
จ้ะ
ค่ะ
สามศูนย์หนึ่งศูนย์สามกับหกเจ็ดวันนี้มันเป็นจังซี่
อืม ครับ
สองห้าแปดเก้า
อ
อืม
ค่ะ
ืม
อันทั้งเดือนหนึ่งอันนี้ก็เก้าสองห้าแปดก็ตรงกันนี่บัน
ค่ะ
อืม
อืมครับ
สู่ทั้งนี้บันแปดห้าเก้านี่คือแปดห้าเก้ามันจะส้นกันสุหมอง คือสามตัวนี่คิดเป็นตัวเด่นแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดแปดมีแปดมีหามีเก้าดิ
ครับ
ค่ะ
ถ้าทั้งเดือนดีเนาะสองห้าแปดเก้าย่างที่ไรจะมาคู่หนึ่งบ่บนกระลัง
ค่ะ
สองห้าแปดเก้านี่
แมน
สองห้าแปดเก้า
หรืออาจจะบ่มาหาแปดกับหาเก้า
ครับ
กับเจ็ดห้ามันบ่ปู
เจ็ดเจ็ดหามันตัวประกอบไปซื้อเด้
โอ
อืมต้ัวประกอบซื้อเด้มันทั้งเดือนมันมันบ่ใครเห็นเลยแค่คลิป
คิดว่าติปู
เนี่ยบักเทิงบักข้าง
สองห้าสาม
ได้อยู่เชิงๆอยู่
เพราะอันนี้บ่เห็น
อืม
น้องข้อเออ
แดงแดงเสียไปใช้น้ำบัตรโอ้ปากกาแดงไม่พูด
น้องข้อจะ
นี่แหละสูตรกับไม่สองสูตรนั่นแหละวิ่งได้เลยเจ็ดกับแปดบนล่างเก้ากับศูนย์
ค่ะ
ตัวมาใส่นี่ตัวประกอบมากเลยสองสามหานะอืมนอกนั้นก็
ฟันฟันดีอยู่แม่ปู
นอกนั้นก็อยู่กับ
ร่วง
ดวงวาสนาแพ้วาสนามัน
ดวง จ้า
ครับผม
อืม
แม่นเลยครับ
ซื้อบ่ได้ล้านหนึ่งก็ไปล้านสองเด้อ
อืม
ค่ะ
ว่าถ้านั่นไปถ้ามาส้น
เอาหลายๆล้านเนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ
ถ้าส้นกันหลายแน่มันปั่นซื้อยาก อืมแล้วก็เลขแนวแนวนี้เขาถ้าลงไปแนวมันก็ซื้อยากรถเลขถ้าถ้าซื้อนี่ลงไปซื้อยาก
อืม
เจ้าเบิ่งคือกัน
แล้วก็ซิกแซกอยู่นี่แหละเนาะปูเนาะ
แม่น
ปูบ่ได้เพียงแต่ว่าบ่ได้ขีดเส้นที่เยี่ยมไม่ใช่ที่ปู
แม่นกันเดียวกันเนี่ย
อืม
อืม
เขาขีดอะไร
อืม
อืมเดียวกัน
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเหมือนกันเนี่ยไอ้นี่ให้มาว่าสิเลย
จ้ะ
นี่หนึ่งสองสามเนี่ยเขาบอกนั่นอะไรซื้อกันเดียวกันบ่เนี่ย
ปูก็
เนี่ยมันกันเดียวกันเห็นปะไม่ได้ที่ขั้นนั้น
ครับ
สี่เหลี่ยมเชียว
ก็อันขาน้อยก็อันอันอัน
ฮะ ฮะ
ก็จับถือกอยู่เด้แต่ว่าหันบ่มักศูนย์สามแหมก็ว่าของปูมักขึ้นจังซี่แล้วก็มักซิกแซกว่าซั่นก็เห็นศูนย์สามอยู่
อันใด ถ้า ถ้าผู้อันเบิ่งประจำมันว่าเขาเจะสิรู้เพราะว่าตัวสูตรที่สองนี่หัวกับเปิดเผยนี่
จ้ะ
คือตัวตัวที่สองเฮามาจับสูตรล่างสูตรบนซื่อๆมา
จ้ะ
อืมมาหันเท้าเจ็ดมานี่มันก็ได้สามตัวมันก็ได้ทั้งหมดทั้งล่างอืม
อื ม
แต่ถามมันนั่นลังลังเทียมมันก็ได้แค่สองตัวนี่มันสิเข้ามันสิโหยเด้
จ้ะ
เออถ้านี่มันเป็นลังเลใช่มันเพราะ
ลังเล่นแมนอยู่ปู
มันทั้งเดือดมันมันมันมาพร้อมกันนะ
เพราะว่าเจ็ดกับแปดมันส้นกัน
เออมันซ้อนกันหลายเออก็บอกอยู่มาหันว่ามันหลายทีละแปดมันมาได้ทั้งสองตัว
จ้ะมันส้นกันหลาย ปูตัดสินใจเอาแปด
ถ้าวิ่งก็คือตัดสินใจยังไงก็บ่พลาดที่แล้วมันนะมันก็มีอยู่แปดนะก็วิ่งนะแต่หกกับแปดมันเป็นบนแล้วมันก็มาเบิดอ่ะ
ครับ อืม
อืม
คืออาจจะได้ถ้าประกอบถูกอาจได้สามตัวหน่อย มันบ่ได้
แมนแมนค่ะ
ครับ คือจังงวดนี้คือถ้าวิ่งกับหาก็คือบ่พลาดอยู่แล้วนะปูเนาะ
ค่ะ
ครับแต่งวดนี้ครับหา
หาไม้แห้งเนาะค่ะเนาะ
มันก็
บ่พลาด
แห้งคือตาตัวนั่นก็คือศูนย์ศูนย์ละแห้งศูนย์นะอืมแต่ศูนย์แห้งนี่ถ้าหามากคือเต็มเต็มๆละอืม
ครับ อืม
นี่ปู
คงจะ
นั่นแหละ
ชัดเจนเนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ FC
ทั้งเดือนโตมันนั่นนั่นแห้งคือบักศูนย์นี่แหละศูนย์นะแห้ง
ค่ะ
ศูนย์แห้งศูนย์นี่เปอร์เซ็นต์หลายกว่าโม
ศูนย์ห้าแปดน้องปูว่องไว้ห้าเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าพี่น้อง
หลายตัวหลายจนจับใส่หลักร้อยไปละ
อืม
ศูนย์นะ
แม่นอยู่ค่ะ เอา
ครับมันสิมาสมมุติปู
ว่า
ห้าแปดสามจังสิได้ป่ะปู
ห้าแปดสามดิห้าแปดสามก็เป็นไปได้ที่มันมีเด้นี่เด้สามแปดนี่
ครับ
อืม
อืม
เออ นี่เด้สามแปดนะ
อืม
อืม
เพื่อนี่เขาเขาจับคู่ไว้แล้วนี่คือสามารถเป็นคู่ตัวได้
ครับ
อยู่ในนี่แหละบัดนี้
ครับ
ค่ะ
แมน
เอาบาทนี่
คือเลขนี่คือจับอันกันไว้เบิดนั่นนี่คือกันไว้เบิดนี่
เอา
ครับ
คือเลขหกคู่นี่แหละ
ล้อมหัวไปหมดเรียบร้อยแล้ว
แมน
ครับ อยู่ในนี้ละ
มักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นแนวทางให้เนาะค่ะ
จับถูกอาจจะได้สามตัวเรียกว่านี้
ก็แคปหน้า
ครับผม
ค่ะ
จอไว้เด้อค่ะ
สามตัว
เอาบาทนี่แนวทางเข้ากันได้แล้วเนาะ
ค่ะก็สิรบกวนผู้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ ครับสิ ครับ
ค่
ค่ะสาธุ
ครับปู
ะขอบคุณ
ค่ะ
กับนมัส
ปูขอบคุณค่ะส
อ่าเจริญพรเจริญพร
นะครับปูขอบคุณปูหลายครับ
าธุปู
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่72นะคะพี่น้องมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอขึ้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาใหม่เนาะค่ะ แอดกับขอกำลังใจในเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะ พี่น้องค่ะโค้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะฝากไปจัดเด้อก่อนสิบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอร์ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ